อ้าว นาจา ไอเด็กน้อยไร้เดียงสา ไอเซ นาจา นาจาล่องลอยกลางอากาศมา เพื่อมาตามหาเทพแห่งพญามังกรทั้งสอง เทพแห่งมังกรลายไทยเทพแห่งมังกรไฟ ข้ามีดำรัส องค์เจ้าแม่กวนอิม ให้ท่าน ขึ้นเฝ้าได้แล้วในขณะนี้ แต่ เทพแห่งพญามังกรทั้งสอง มิได้ฟังความ คิดว่า มึง ไอเด็ก มึงไอเด็กน้อย มึงฆ่าเฉยเลย เทพแห่งมังกร อย่าดื้อดึงเลยขึ้นไปพร้อมเราได้แล้ว น่าจะโถมตัวเข้าหาเพื่อจะบอกกล่าวแต่พญามังกรนั้น คิดว่าตัวเองมีพลังอำนาจ มึงไอเด็กไม่สิ้นกินน้ำลม มึงไอเด็กตัวเล็ก จะมาต่อกรกับกู โอ้ คือเทพแห่งมังกรทั้งสองใช่ไหมไอ้มึงไปให้พ้น นาจา นี่ใจครัวเก๋กับนาเฮ้ยเบาเบาเบามันเลือดตาแกบอกให้เบาเอ้ยโอ้โหแห่งมังกร เทพแห่งมังกร ท่านอย่าดื้อดึงอีกเลย ขึ้นสวรรค์ไปขอเราได้แล้ว มึงจะมาต่อกรกับกูอีกหรือไง มึงไม่กลัวเกรงอำนาจกู กูคือเจ้าศรีจตุรทิพเทพเจ้าแห่งปัตตภี มิมีใครฆ่ากูได้หรอก เพราะกูไม่มีวันตายมันยังไงกันแน่ ยังไงยังไง นาจาสยบมังกรครับขอเสียงปรบมือ นาจาสยบมังกร น้องอาจจะพูดอะไรมานี่แล้วโอ้โห เขาบอกกระเป๋าตังค์หายเหรอ อ่ะมาบอกพี่เขาไว้ พอที่ข้าจะขึ้นสวรรค์ ข้า ในนามของ มังกรลายไทย เพราะที่นี่คือประเทศไทย เป็นประเทศที่แสดงความจงรักภักดี ข้าคือ มังกรทอง หนึ่งในตำนานของชาวจีน ซึ่งจงรักภักดีในผืนแผ่นดินสยามนี้